โอเคนะครับก็ได้มาสวัสดีนะครับวันนี้เรามีกับผมกันอีกเช่นเคยนะครับก็ในวันนี้นะผมจะมาเล่นสุ่มทีมแต่แรงกันนั่นเองนะครับนะก็ในวันนี้นะครับ ผมก็จะมา เล่นปืนนะครับแบบไม่มี skin กันนั่นเองนะครับ ก็คือนะครับผมจะถอด skin ออกให้หมดเลยนั่นเองครับซึ่งก็มีคนขอมาว่าให้ผมเล่นแบบปืนแบบไม่มี skin นะครับพี่ก็ได้ครับเดี๋ยวจัดให้นะครับนี่ก็ผมก็จะถอดตรงนี้ให้หมดเลยนั่นนะพวก AR ผมจะถอดให้หมดแล้วกันนะ เนี่ยซึ่งวันนี้ตั้งใจจริงผมอยากจะมาเล่นสกากับ ซองควงเนาะก็ไม่รู้ว่าเราจะเจอหรือเปล่านะฮะ ก็โอเคเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดสักครู่ด้วยกันนะฮะ โอเคมาท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ถอดออกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ก็ปืนพวกปืนที่ผมเนี่ยอันนี้อย่างเช่นที่ผมถอดคือผมไม่น่าจะได้เล่นแน่ๆนะครับเดี๋ยวนะผมก็ถอดแค่นี้นะครับเนี่ย นะอันนี้ผมไม่ถอดเลยนะก็นี่นะครับเนี่ยพวกปืนรุ่นผมจะถอดแค่ประมาณนี้แล้วกันนะ โอเคเนี่ยซองก็ถอดแค่ประมาณนี้นะครับ โอเคมาสไนผมไม่ถอดเพราะผมไม่จับอยู่แล้วนะ โอเคมาถ้างั้นเราไม่พูดมากแล้วกันนะครับ ไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับ ไอ้สองนี่ไง โอเคมาซึ่งเกมนี้นะผมอยากเล่นสกานะกับ ซองควงหรือซองยาวก็ได้ครับสักอันหนึ่งนะเพราะว่าซองควงแบบไม่มี skin ก็ถือว่าค่อนข้างเล่นยากนะครับนะ แต่ก็ได้หมดครับจะให้จับปืนไหนก็ได้หมดเลย แต่ที่แน่ๆ อยากได้สกา ตอนเนี้ยกูจะตายแล้วครับ แม่งไม่ได้ปืน เกือบตุยเลยไหมล่ะ
ของอยู่นี่
เกือบแตก โอเค เอา AK มาก่อนนะท่านผู้ชม ไม่มียาเลยเหรอ อันนี้ไปก่อนแล้วกันนะผู้ชม โอเคโอ P90 ผมไม่ได้ถอด skin ว่ะไม่เล่นแล้วกันนะครับ โอเคไปก่อน ลั่นโคตรช้า โอ้ย
Double kill.
ใต้ตีนมีไหม นี่ไงสกา เฮ้ย เพื่อน กระสุนปืนนี้โคตรดีดเลยครับ
Thanks.
นี่เหลือง ผมไม่ค่อยชอบผมไม่ค่อยถนัดไอ้ปืนนี้เท่าไหร่นะกระสุนมันดีดนะครับท่านผู้ชม
Triple kill.
โอเคมีตัวมาอีกนะครับ ผมว่าลงก่อนดีกว่า ครับ ถึงไหมเนี่ย สกา3ผมน่าจะหายนะ แม่ง โอ้โหหายกิ๊บเลยฮะ ผมเปิดไอ้ตัวนั้นเขาน่าจะมานะ จะเอาของคืนจากไหนนะมันผู้หญิงคนนั้นอยู่ไหนวะ <laughs> แม่งผมก็ ท้อกับตัวเองฮะ ช่วงนี้ครับไม่รู้เป็นไรนะ กดอะไรไม่ค่อยจะติดเลยครับ ซองควงก็หมดแล้วด้วยนะ
Quadra kill.
ใช่ตัวนี้ป่าวะ ไม่รู้นะ ใช่ปะ นี่แหละตัวนี้แหละผมว่านี่แหละ ไปแล้วนะครับเดี๋ยวให้กลับมาแก้แค้น โอเค
Dominating.
ยิงไม่โดนฮะ เอาหาย เกมนี้ผมอาจจะอัดตัวเยอะนิดนึงนะฮะยิงช่วงนี้ มันหลอนๆยังไงไม่รู้ฮะ ไงนี่ เหมือนเพื่อนเจอต่อครับแล้วก็ตายด้วยครับ โอเคแตก เพื่อนก่อนชูเพื่อนก่อนเดี๋ยวเพื่อนด่าครับ อุ้ยแม็กเทพโอเคเหมาะกับสแกนไม่มี สกินนี่แหละมาแม็กเทพนะครับ ถ้าเราจะเล่นแบบ อันนี้สำหรับคนที่สายฟรีนะฮะผมเป็นคำแนะนำจากผมนะฮะก็ถ้ามันไม่มี skin นะครับแนะนำให้พวกเล่นปืน level up เลยครับนะถ้าเราไม่มี skin แบบเล่นใหม่สร้างรหัสใหม่เลยครับไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยครับ ข้างบนจะมีนะ เดี๋ยวตอนนี้ขอเข้าวงก่อนนะครับให้เราแบบเล่นปืนที่มันอัพได้ครับแล้วก็พยายามหาของแต่งนะครับเนี่ยพวกแม็กเทปเนี้ยให้มันลั่นเร็วได้ที่สุดนะเท่าที่เราจะทำได้นะครับมีอยู่แค่นี้เลยที่เหลืออยู่ที่ฝีมือของเราแล้วครับใช่ครับ ที่เหลือต้องไปฝึกกันเอาเองครับเรื่องการยิงหัวอะไรเงี้ยนะครับนะซึ่งตอนนี้ผมก็ยังยิงไม่คมเลยฮะเกมนี้ยิงยังหล่อนนะฮะแต่เกมนี้ผมไม่ใช้ปืนก๊อกนะเพราะปืนก๊อกผมไม่ได้ถอด skin นะฮะ โอเคเล่นปืนระเบิดเนี่ยปืนระเบิดมันไม่มี skin อยู่แล้วนะครับ เล่นบ้านนี้ดีกว่า ควันไฟบังอีก
Unstoppable!
เข้าหัวแล้ว นี่แตก ยิงโคตรเจ็บนะ
Rampage!
นี่
Killing spree!
กว่าจะซ้ำตาย <laughs> เว้ย ผมมาดักตัวนอกวงก่อนนะให้เพื่อนไฟกันตรงกลางไปก่อนแล้วกัน โอเคมา อุ้ยอุ้ยอุ้ย แรงจังวะ แรงเกินปุยมุ้ย นี่ก็ยิงจังเนาะข้างหลังเนี่ย ดูผมจะได้ตัวห้องน้ำหรือเปล่านะ จะมีใครไปชุบเขาป่าวะเนี่ย ไม่รู้นะหรือเขาชุบตัวเองนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เกาะจะแตกมาเอาที่ซ่อมเกาะ
Killing spree! Killing spree!
โอ้ยอีกละ นี่ไงดาวซะ ชุบอีกแล้ว <gasps> เลือดเหลือ3โอ้โห โทษพี่ใจเย็นอย่าเพิ่งยิงผม กลับไปเลขเกาะก่อนครับ เฮ้ย ลืมไปว่าแลกเกาะนี้ได้ครับ
Killing spree.
เฮ้ย เอ้ย
Killing spree.
แค่นั้นแหละ โอ้โห เล่นโคตรลำบากนะ มันไม่ใช่อะไรนะครับ ยาก็ไม่ค่อยจะมีนะ ไอ้ไม่ใช่ ไอ้ที่สูบเนี่ยมันไม่ค่อยจะมีนะครับ เกาะก็แตกอย่างบ่อยนะ มันลำบากตรงนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ นี่ผมก็มาเล่นให้ผู้ชมดูเลยนะว่าเราถ้าไม่มี skin ผมจะเล่นได้ไหมก็ถามว่า ได้ไหม ก็ไม่รู้ครับ ก็ยังเอออยู่ <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะคลิปนี้นะครับ 12 คิวนะฮะโอเคเนาะ โอเคก็แปลว่าสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมด้วยแล้วกันนะฮะเนาะเกมนี้ได้มา 12 คิวก็โอเคนะครับถือว่าดีที่เรายังได้คิวตามเกณฑ์เราอยู่นะครับนะโอเคก็แปลว่าสำหรับคลิปนี้นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ skin ไม่มีไม่เป็นไรครับขอแค่เรายิงหัวคมแค่นั้นก็ไหวครับเจอกันครับ